Good morning ทุกคน โอ้ย เช้าแล้วยังสวยอยู่เลย หางคิ้วก็จะหายไปหน่อยๆ <coughs> เป็นไง ปากก็ซีดหน่อยๆ เดี๋ยวก่อน อายไลเนอร์ ฝั่งนี้ก็หายไปหน่อยๆ <coughs> ไอแบบระเบิดระเบ้อไอปอดจะแตก มาประตูน้ำ ก็ต้องไปกินอะไรคะ กินอะไรคะ กินอะไรคะ
กะเพราไก่อะ
ไม่ได้นอน หมดเรี่ยวหมดแรง มาหาชุดให้ป้า ที่ป้าสั่งก็ไม่มีประตูน้ำ ประตูน้ำจะหยุดวันสงกรานต์ทำไมไม่ประกาศบอกบ้างคะ หยอกหยอกหยอกเราไม่รู้เอง <coughs> ไม่ได้สืบอะไรให้ดีเอง นึกจะมาก็มาเลยจ้ะ วันนี้ไปมา3ที่ ที่แรกคืออะไร โบเบะ
อืม
โบเบะ แล้วก็สำเพ็ง <coughs> สำเพ็ง แล้วก็สุดท้ายคือประตูน้ำ ไม่ได้อะไรเลย ได้แต่ของลูกสาว จะดูให้ของลูกชายก็ไม่มี มาเลิกงานก็เกือบเช้าแล้วเนาะ มันก็ปิดแล้ว
เอ้าไม่มีเธอติดไปแล้วนี่
อะไรปิดเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย
นี่ไงมันจอด
นู่นข้าวมันไก่
รถไหนเอ้า
ไม่รู้ ก็จอดตรงนี้แหละ
มันจอดไม่ได้แดงดำนี่
ก็ไปหาดิ เราจะได้ที่จอดรถกันไหมทุกคน
อืม มันจอดไม่ได้ปัญหาเนี่ยเขาจอดได้เขาจอดแล้วเนี่ย
ก็ฉันบอกว่าให้เธอเข้าไปจอดในห้าง
ทางไหนอะทางนี้เหรอ
ใช่ เนี่ย
ไม่เข้าเหรอวะ
มันต้องอยู่โซนตรงนั้น
เรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่ ฉันลงนี่ก่อนนะ ถึงแล้วค่ะ
ไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปที่จอด
ทำไมต้องไปด้วยกัน เธอ มันถึงแล้วข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ฉันอยู่แค่เอื้อมมือ ว้าว หิวจีตาย
ห้างเข้า
โอเค เราถึงข้าวมันไก่ประตูน้ำแล้ว ใช่ไหม ข้าวมันไก่ประตูน้ำ แต่หาที่จอดรถ เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อน แล้วเดี๋ยวค่อย เข้าร้านได้ที่นั่งแล้วเดี๋ยว ค่อยมาดูกันอีกทีนึง มาประตูน้ำก็ต้องมากินข้าวมันไก่ประตูน้ำ ร้านตำนาน โอเคค่ะ เดี๋ยว ไปที่ร้านแล้วมาเจอกันใหม่ ข้าวมันไก่ก็ เปิดแต่ก็ยังได้นั่งกินไม่ได้ โอ้ยไม่ได้อะไรเลยมาประตูน้ำวันนี้ไม่ได้อะไรเลยจริงๆอะไรก็ไม่ได้ ไม่ได้อะไรสักอย่างเลย จะกินข้าวมันไก่ก็ไม่ได้กิน ร้านไม่พร้อม นี่จ้า <coughs> มาดูเมนูที่ได้ ได้เกี๊ยวกุ้ง <laughs> โคตรรันทดเลยชีวิตหาของกินยังยากเลยอะ มาหาดูเสื้อผ้าก็ไม่ได้ หาของกินก็ยังไม่ได้อีก ไม่พ้นไม่พ้นนี่จ้ะ เห็นไหมคุ้นๆไหม หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา ไม่ได้
อืม
พาสามีมาลำบากลำบน เหนื่อยงานเหนื่อยงานยังไม่พอต้องมาเหนื่อยลำบากลำบนหาของกิน วันนี้มันเป็นวันหาอะไรเป็นวันที่แบบโอ้ย ยากเย็นทุกอย่างเสื้อผ้าก็ไม่ได้ ร้อนอีกไม่ทันใจอีก หิวก็หิวร้อนก็ร้อน ให้ดูบรรยากาศที่เรานั่ง เซเว่น อ้าว
อืม นะ
น้ำแตกน้ำกระเด็น กลับไปถึงห้องก็ อาบน้ำล้างหน้าสลบสลายเลยแหละ บรรยากาศแถวประตูน้ำ เวลาถ่ายคลิปแบบว่าจะให้คนสนใจใช่ไหม ต้องทำหน้าตึงๆเลย อย่างเงี้ย เป็นเอกลักษณ์ เป็นเอกลักษณ์ใช่เหรอ ไม่ได้ทำไม่ได้ นั่งซดน้ำเกี๊ยว นั่งซดน้ำเกี๊ยวแล้วหนึ่ง ก็ดีเหมือนกันนะ เช้าๆมาดูคนที่แบบว่า วิถีใช้ชีวิตตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราทำงานแต่กลางคืนไงเราก็เลยกลางวันนอนอย่างเดียวส่วนสามีทำงานกลางวัน กลางคืนนอนอย่างเดียว สลับกัน ตื่นตั้งแต่กี่โมง
อืม
ตื่นตั้งแต่กี่โมง
ที่สอง
ตี 2
อืม
ตื่นมาทำอะไร
ตื่นนอนไม่หลับ
ตื่น หน้าใสมากอะหน้าสามีใสมาก
นอนไม่หลับ
เมื่อคืนทาครีมปะ มีของดี โอเคเอาบรรยากาศยามเช้าของประตูน้ำมาฝาก เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ แล้วค่อยพบกันใหม่ แล้วค่อยพบกันใหม่ เมื่อเราพอ เมื่อหาของกินที่ดีได้ดีกว่านี้ได้ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ